เอาเอาคิดคอนเทนต์ออกยัง เบียร์
เนี่ยที่เขาใส่ส้มตำมัน
มันมีชื่อไหม
คออ่ะ
เดี๋ยวเป็นคนมา
กินอะไรมีเวลากินอะไรกันไวแท้
เอา
เขาจะกินกาแฟดิบกัน
เอา
นี่เหรอ
กินได้หมดนะ
กินนะ
ได้แต่ไปดิบเลยทั้งหมด
อ๋ออ๋อ
อ๋ออะไรนะต้องขั่วอีก กำลังขั่วกาแฟอีก
ใช่ต้องไปเก็บก่อน
เชฟ
อ๋อ เดี๋ยวกินของของนี่แหละเดี๋ยวกินอันเดียวซองเดียวพอละ
ต้องไปเก็บเมล็ดกาแฟก่อนจากสวน
เมล็ดกาแฟขี้ชะมด
ต้องขึ้นดอยก่อน
ต้องเป็นตะกร้าไม้ไผ่ที่สะพายหลังด้วยนะ
อืม ไม่นั้นรสชาติมันเพี้ยนเนี่ย
เอาแต่เช้าแล้วเลย
เช้าๆแบบนี้ใครก็กินกาแฟเขาถอนคาราบาวกัน
อะไรคืออะไรวะ
คาราบาวแดงไง
อ๋อ
ใครเขากินกาแฟกัน
ทำไมต้องถอนอ่ะ
ถอนคาราบาวเดี๋ยว ออกกว่ารถ
ที่จริงเราไม่น่ากินเบียร์เลยนะ
ทำไมพี่
กินแล้วไม่เมาเปลือง
เอา
เมาดิบมันก็ได้นะไม่ต้องอะไรมาก
เดี๋ยวต่อไปพากินอันนี้ดีกว่าโซจู
อืม
ไม่ทำลายนี่ดิ
ทำลายไหมเนี่ย
ทำไม เว้ยเดี๋ยวนี้มันมีน้ำที่แบบว่าเรียนแบบโซจูแล้วนะ
นะ
ไม่ไม่มีแอลกอฮอล์แต่กลิ่นรสชาตินี่ใช่
ไม่ไหว
กินไปเมาจะจะกินทำไม
อ๋อ
นี่ดู แน่นอนแน่นอน
ว่า
ซื้ออะไรที่ไหนเนี่ย
หึ
เหมือนเหมือนคนกินเจเลยนะ
เดี๋ยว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 
ต้องหาทางออกให้เขา
อะไรมาเนี่ย
ไป
มาพี่พาไปตัวเอง
ไป
เออนี่ไงเดิน survey เช้านี้เราจะ survey
นี่อะไรวะ
ไป แล้วMYNAT channel ค่ะไปดูว่าเขาทำอะไรกัน
ถูกไทยที่เก่งอ่ะ
นี่ยังไม่ได้สำสอบทำคอนเทนต์พี่เขาเลย
ไม่กล้า
ไปทำคอนเทนต์พี่เก่งก่อน
ไม่กล้า ความสุขของหมาคืออะไรจ๊ะ
ใช่ ผมไม่รู้เหมือนกัน
เดิน เดินทางนี้เดินทางนี้ อ่าไม่มีใครเคยมาเลยเนี่ยเหลือพี่คนเดียวเลยนะ
แล้วใครขับแมคโครคะพี่
นี่หนุ่มแมคโครเขาแมคโครแท็กพอ พอละห้าโมงเขา
อ๋อ มีคนอยู่ห้อง
ห้องนี้
ห้องข้างล่างอ๋อไม่ใช่ห้องบน
ครับพี่ เฮ้ยพวกเขาเจ้าบ้าน
อ้าวเออ
คุยมาดิ
มาแล้วมาแล้วการเข้า ช่องนี้จะเต็มไปด้วยเสียง
ไหน
ถ้าภูเขามาก็ช่องนี้แล้วก็จะเต็มเยอะ
หมอกสวยนะต้น บังโอกจ้ะ
เฮ้ย
เห็นไหมเจ้ามาแมคโครแท็กเขา ก็พี่ก็ เนี่ยพี่ว่า จะปลูกผักเป็นร่องอย่างเนี้ยแล้วก็ริมน้ำเนี่ย
หูหมอกโคตรสวย
วังนู้นวังนี้จะปลูกหญ้าแล้วก็ ไปนอนกลางเต็นท์แถวนั้นแหละวันนี้ตอนนี้ปลูกทานตะวัน สวยนะ อ่าภูเขาเริ่มโผล่แล้วนั่นนั่นนั่นถ่ายภูเขาดิ
เอ้า
วันนี้ทางทีมงานเข้ามาสำรวจ พื้นที่เพื่อจะมาปรับปรุงเพื่อทำเป็น
แปลงผัก
แปลงผัก แล้วก็เป็นพวกอะไรนะ
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์โรงครัวอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะมาในอีกที่หนึ่งผมจะให้ดูแบบชัดๆก่อนเนาะ
สวยมากเลย
พื้นที่ พื้นที่หอบหอบไปด้วยเลยนะ
หอบไปด้วย
หอบไปด้วยขุมเขา
ห้อมล้อม
เออ
หอบ ใช่ อ๋ออ๋ออ๋อ ตอนนี้ก็กำลังไปพาไปไหนนะพี่ตั้ม
เออไป สันเขื่อนเรียกว่าสันเขื่อนเนาะ
ไปเก็บน้ำเสร็จเหรอ
เออของน้ำ
บรรยากาศดีเนาะ
เออ
ที่วังน้ำเขียวอะอะไรนี่แหละอากาศ อืม สวย
ไอ้วิวที่พักเนาะ
ทางยากไหมเนี่ย รถใหญ่เข้ามาได้ไหม
เข้าได้เข้าได้ ทางมันไม่ยากทาง
เขาเรียกว่าเขื่อนลับๆอู้ดูบรรยากาศเถอะ โอ้โห
โอ้
อุ้ย โคตรคุ้มเลยอ่ะ เออ สวย ตั้ม
สวยเหรอ
ในโทรศัพท์ยังสวยเลยอ่ะ
เหรอ เราจะเก็บความสุขแล้วก็ความสะอาดมาให้ด้วย
หึ สะอาดด้วย อืมดู
นี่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 
อู้
โอ้
เข้าเข้าไปเองเขาได้ไหม
ได้
เข้าเข้าไปแล้วเราออกอ่ะไปเร็ว
นะ
เนี่ยตรงนี้นิดนึง
ขับลงไปนะ
เออ
ไม่ต้องลง
เอาตั้ม
เอามันก็ลื่นว่ะ
จะเดินได้ไง
ลงไปข้างในเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ยได้ไหม
นะเนี่ยเหรอ
นี่เออ
อ่าเนี่ย
เอาเข้าไปเถอะ
ตอนที่เราขึ้นมันจะขึ้นไม่ได้
เออภาพ unseen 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 พ่อ อู้
ทำแบบพี่เดี๋ย
กินมอเตอร์ไซค์ไปส่งปากซอยหน่อย
มาจากหมู่บ้านไหนคะ
เอ้ยพี่เป็นยังไงอะ
ไปต่อไปต่อเรื่อยๆ
นี่นะบ้านที่เรานอนกันวันนี้หลังนี้นะคะ พี่โต้ นี่ก็ระหว่างทางออกไปหาอะไรกินนะคะ ก็ จะอยู่ บ้านพี่สมบัติก็จะห่างจาก เขาเรียกว่าอะไร ปากซอย อยู่ประมาณหนึ่งเลย เกือบกิโลไหมครับ แมงทอด แมงเลยวะเนี่ย สลิง สลิงทอด ที่จริงดิ สลิง ไม่กินแหลก จำ
ตายเราไปเลย
ไม่ไม่ขอสัมภาษณ์เริ่มต้นตั้งแต่พี่ทัศน์พี่ทัศน์แล้วก็พี่พี่โตแล้วก็ตั้มไม่ถามเลยว่าความสุขของพี่คืออะไรเนี่ยความสุขของพี่คืออะไร ความสุขความสุข
เอาความจริงนะพี่ทัศน์
เอาความจริงอะไม่ก็จะถามถ่ายลง YouTube ความสุขของพี่อะคืออะไร ไม่ขอสัมภาษณ์หน่อยความสุขอะ ความสุขของพี่คืออะไร
รอบที่แล้วผมก็โดน
นั่นสิ
รอบที่แล้วผมก็โดน
อยู่ตรงนี้
ความสุขของพี่คืออะไร
ความสุขพี่เหรอ
อืม
นั่นสิความสุขคืออะไร จริงๆไร่หนึ่งพี่ก็อยู่ตามท้องไร่ท้องนา
ครับพี่ทัศน์เฮ้ยครับพี่
ทำงานมี
อะไรพี่
มีมีงานทำมีตังค์เลี้ยงครอบครัวก็พอแล้วสำหรับพี่นะ
ครับ
ได้ครับพี่
แค่นี้แหละพอแล้วไม่ต้องถามอะไรเยอะ
เรามูฟอาหารขึ้นทั้งหมด
อ่า
อยู่ในกระเป๋าข้างล่างพี่ไม่ได้ขึ้นมา กระเป๋ายังอยู่ข้างล่าง
มาเจอคนเดียวรถยัง
เจอแล้วอยู่บนรถ
ไป
นักเดินทางต้องมีแล้วแหละ
ไป ไปเดี๋ยวให้ไปขายก็
ไหนวะไหนเนี่ย
มันต้องเข้ากับสไตล์ บ้านใหม่อ่ะแล้วดูแล้วปีนี้ เปลี่ยนสีได้ด้วยใช่ไหม
เปลี่ยนสีได้ครับ
พี่หนูขอสอบถามหน่อย ความสุขของพี่คืออะไร ความสุขของพี่คืออะไร ความสุข
อ๋ออันนี้อันนี้
ความสุขคือความสบายใจ ตั้งเตือนเลย
แค่นี้
เพราะความสุขคือการได้พักผ่อนนี่แหละ ทำงานเหนื่อยๆมันก็
อยู่กับพี่กับน้องอยู่กับเพื่อนพ้อง
อืม
ได้ออกมาพักผ่อนบ้าง เหนื่อยงานประจำแล้ว เจอพี่เจอเพื่อนเจอน้อง
อืม
ทำให้เรามีความสุขไปด้วย โดยเฉพาะ เจออากาศดีๆ แบบทับลานนี่แหละ มันก็ ถือว่า ได้โอโซนไปด้วย
โอ้ท่านสสนี่
เนาะถือว่า
เลยเนี่ยท่านสส
ทับลานก็ไม่ไกลจาก วังน้ำเขียววังน้ำเขียวก็เป็น แหล่งโอโซน น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของ ประเทศไทย ฉะนั้นการมาพักผ่อนวันนี้ก็ถือว่ามีความสุข โดยเฉพาะเจอทีมงานเก่าๆนะครับ มีความสุขมากครับ
อ่า
สัมภาษณ์พี่แต๋วมั้งนี่ ฮะ
พี่หนูถามหน่อยว่าความสุขของพี่คืออะไร ความสุข
ครบครบทุกคน
ความสุขก็คือการได้มีเวลาส่วนตัวมาพักผ่อนกับ อ่าพี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกเหนือจากเวลางาน
อ๋อ
ค่ะ
ความสุขคือการพักผ่อน
ความสุขคือการได้พักผ่อน
อ่ะพี่จะบอก แล้วความสุขของพี่คืออะไร ความสุขอ่ะ
ความสุขนะครับก็ได้มาพักผ่อนนะครับ ปลอดโปร่งได้อากาศบริสุทธิ์ นะครับ แล้วก็ตัดขาดจากการสื่อสารบ้าง เราก็จะได้พักผ่อนสมอง ดื่มด่ำกับธรรมชาติสูดอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ อากาศเย็นสบาย ก็อยากเชิญพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ มาเที่ยวแถวๆ อ่าทับลานนี่ครับ อากาศดีมาก เรามีจุดบริการกางเต็นท์ให้นะครับ
อ๋อ นี่ที่นี่ที่ไหนที่ เออ
ที่กับทับลาน
อ่าอ่ะ โอเค อ่ะ พี่ความสุข
ไม่ต้องมาถามพี่
เอาถามดิความสุขของพี่คืออะไร
อ่าความความสุขของพี่เหรอ
ใช่ ความสุข
ได้ไปอยู่กับคนที่รู้ใจทีมงานที่ดี
อืม
มาพักผ่อนอากาศดีๆ อยู่กับคนรู้ใจอย่ากับ
<laughs>
อยู่กับใจอยู่กับใจ
อยู่กับใจ
อยู่กับใจ
อยู่กับใจแล้วมีความสุข
แค่นี้
เอ้า
อยู่กับสมใจและมีความสุข
อยู่กับใจมีความสุขทะเลาะกันมั่งอะไรกันมั่ง
ใครยังไม่ ตรงนี้พื้นที่กว่าหลายไร่นะ กี่ไร่มันห้าสิบไร่นะคะ เนี่ย ของพี่สมบัติ ว้ย รู้จักพี่สมบัติมานานแล้วไม่รู้นะนามสกุลพี่สมบัติเลย
ขนาดแก้ว
ขนานแก้ว
แก้วสองใบ
ขนอ๋อ
เราต้องไม่ออกชื่อดิใน ยูทูบ อ่ะ
เอาเหรอเขาไม่ให้ออกเหรอ
เอาไม่รู้
อ่าว่าคนติดตามเยอะแล้วนะ พันพันสามพันสี่แล้วนะ
วันหลังก็ไปหา สัมภาษณ์คนทำโทรคมไปงั้นอ่ะ เยอะเลย
เออ
แล้ววันหลังวันหลังพี่ต้องฝากซื้อมั่งแล้ว
ได้ครับพี่ สองปีแล้วครับพี่เนี่ยแบตมันยังไม่เสื่อมเลย
ได้ใช้สักทีไหมน่ะ
ฮะ
ได้ใช้สักทีไหมน่ะ
ใช้ดีเกือบทุกอาทิตย์เลย
ดีดีดีไฟสี warm เนี่ยมันแบบเนี้ยเวลาถ่ายรูปมันขึ้นเนาะ
อ่ะพี่
แต่มันมันมีมันปรับมันเป็นไฟฉายได้ด้วยนะครับ
อืม
ที่นี่อยู่ที่ทับลานนะคะ บรรยากาศก็นี่ สวยมาก แต่วันนี้ไม่มีดาว
ต้องไปเขียนคอนเทนต์ก่อนเนี่ย จะจะทำอะไรบ้างเนี่ย ตื่น